มาวันนี้ผมจะพาไป ขโมยลองฟินแบบ เอ้า ชิบหายติดดาวแบบง่ายๆ แบบไม่ต้องไป ยิงกับตำรวจเยอะแยะ แต่ถามว่ายิงไหมก็ยิงเหมือนเดิม โอ้ รถคันนี้สวยไหมครับ BM ในชีวิตจริงมันคือ BM มันคล้ายๆ แต่มัน ในเกมมัน คนละชื่อ จริงๆมัน โอ้ ตำรวจมา มันมาได้ไงเนี่ย ผมต้องหนีดาวก่อนนะเนี่ย จะรอดหรือเปล่า ผมชอบเสียงเปิดประตูมากเลย มันเท่ ตำรวจมา เดี๋ยวสปอนเรือดำน้ำ โอเค เลิกติดดาวแล้ว ไป จริงๆผมอยากเล่น GTA 6 นะ แต่มันยังไม่เปิดตัว เก็บตังค์รอแล้วเนี่ย โอ้ มา ลองฟินชิมิ เออผิด เนี่ยเลย BOTH LONGFIN เดี๋ย วจะ
One of Mr. Rubio's smuggler crews has been caught.
ลงน้ำ ทำไม
This is good news for two reasons. First, it will annoy him very much. Second, we can seize their boat and use it to approach the island as if we were one of his own. The police have not taken it to secure location yet. It is still on a trailer outside the station. We act quickly, we can just drive it away.
ทำไมเราต้องขโมยเรือวะทำไมเราไม่เอาคันเอาเรือดำน้ำไปเลยของเราเราก็มีใช่ไหม เดี๋ยวนะ รถผมจอดนี่ เคยตื่น เดี๋ยว เปิดไฟสูงได้ป๊าบเอา เออเนี่ย โอ้ เอ้ยผิดทางโอ้โห นี่คือบ้านหลังเก่าผมนี่ว่า ใช่ไหมไม่ใช่หรือไม่ใช่วะ โรงจอดหลังเก่า ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่น่าจะจำผิด โอ้ ถ้าอยากให้สมจริงรถควรเยอะกว่านี้ แต่ว่าถ้ารถเยอะมันก็จะเล่นยาก น้ำมันรู้บ่นอะไร ผมได้ข่าวว่า GTA 6 มันไปจับมือกับ Rockstar เฮ้ยไม่ใช่ Rockstar ไปจับมือกับ 5M ใช่ไหม อาจจะได้เล่น roleplay กว่านี้
The boat is still on a trailer. You can simply tow it away. I have sent you coordinates for some vehicles you could use to do this.
แต่ยังไงก็ช่าง ขออย่าให้มี โปรเลยมัน ไม่สนุกอะ โอเค เรืออยู่ไหนวะ โหเรืออยู่ข้างในเลยนะตายแล้วอันนี้ยากนะเนี่ย
What's happening?
เอาอันนี้ดีกว่า คือถ้าเราเอา
Change for 100.
แบบเป็นหัวลากที่มัน สามารถแบบเป็นหัวลากแต่งอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงหัวลากแต่ง มันจะยากตรงนู้นไง เราจะต้องไปวัดกับ ตัวนั่นตัวเนี้ยเสียเวลามันจะยากกว่า อันนี้ไปดีกว่า ผมขับเลยถนนหรือเปล่า เลยทางมาหรือเปล่า แม่ ทำไว้ให้รถกระโดดอย่างดี ใครจะบ้าไปกระโดด โอ้หัวลากอยู่ข้างในเลยนะ
You found the truck. Excellent. Attach it to trailer and boat is yours. Tell me, Capitan, have you ever done high-speed chase in a truck?
ส ปอนต่อหน้า
Very exhilarating.
ง่วงนอน กระตุกนิดหน่อย เจองานหยาบเลยเนี่ย เข้าไปขโมยลองฟินอย่างนี้มันยากนะเรือจอดอยู่นั่น
Fucking asshole! Piece of garbage!
เอา
Shit! Cover me!
ตายแล้วตายแล้ว ถอยสิวะ ตะกี้ตำรวจมันปกป้องผมเฉยเลย เพราะผมโดนไล่ยิงไงแต่ว่า มันก็กำลังจะยิงผมเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันยังไม่ทำอะไรแต่ถ้าเราเข้าไปใกล้ของกลางเมื่อไหร่นะ โอ้ ถอยผิด ถอยยากจังเลยรถแบบเนี้ย เอาใหม่ มันยิงแม่นมากเลยนะ โอ้ยแบบง่ายง่ายตรงไหนเนี่ยฮะ แล้วทำไมต้องมาเกิดตรงนี้วะ แย่จังเลย มันใส่ชุดดำๆมันมองยากอ่ะ โอ้ my god ขึ้น
Surrender now! What an idiot!
กินยากินยา
Let's get it done! Pendejo! Oh my God! Go! You're screwed!
ยิงผ่านเหล็กไม่ได้อีกโอ้ ดูเกิดดูเกิด โอ้ รำคาญว่ะ
This shit ends. Get to it!
แม่งเกินไปนะบางที
You ain't got the sense goddamn rock.
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วกูมาโดดลงอะไรตรงนี้วะ
Fucker!
โอ้ตายตาย
Yeah, get him! You absolute fucking idiot!
รถสมควรที่จะทำให้มันขับง่าย กว่านี้นะ
Drop your weapon now!
แล้วทางเข้าคือเข้าไม่ได้เลย โคตรแย่วะ ทำให้มีทางเข้าทางเดียวแล้ว คือถ้าคนแบบเล่นไม่เก่งจะทำไงวะ ผมก็ไม่ได้เก่ง
Busy, busy, busy as usual. Hey, how come you never got back to me about that thing?
What do you want, Brad?
Hey! Not this shit again!
God in hell.
เอ้า
You disgust me!
มันยกเลิกแล้ว
Whatever. Holy moly!
That wasn't what we agreed on, and you know.
เออ รู้อยู่ แต่ไม่ให้โทรเรียกรถเลยเหรอวะ อะไรเนี่ย
I need a man so bad.
BJ!
Whatever.
Let's go!
เดี๋ยวผมเอาหัวลากนี้ก็แล้วกัน
You're gonna regret this.
เรือมันน่าจะไปสปอน ที่ใหม่นะ
Easy there, don't bump into me. You're a moron. God, whatever. Do us a favor and get the fuck up! Let's do this! Oh, get it covered! Oh! You ready for this? Fuck you!
ขึ้นดิวะ
Oh, shit!
In Russia, we say that it is easy to steal the fridge, but hard to run away from the police.
ไป ไป
This works just as well for boat trailer, I think.
แม่ ผมจะบอกให้ว่าถ้ามันเป็นเรือ ถ้ามันเป็นหัวลาก มันจะยากกว่านี้ โอเค มาถึงตรงนี้เราก็ตายได้เลยนะ
You shit!
โอเค ตายได้
You're done!
มาดิ ยิงยิงยิง เออ
You can't hide!
อันนี้มันยากหน่อยเพราะว่า มันลึก
Deliver the boat to the docks. I have contact who will get it ready and keep it safe.
แต่ไม่ เป็นไรเราก็เอารถออกมาได้แล้ว แล้วก็
I have already found disguises.
ขับไป ชิวๆ
Your own mother would think you're a drug smuggler. Although in your case, Capitan, she would be correct, no? Perhaps a conversation for another time.
ใช่ไหมครับ อย่าล้อ อ่า
So, Capitan, you will do the final stage of this operation alone.
ชนได้ เหมือนกันไม่ต้อง ไปเอาหัวลาก
Or will you bring accomplices?
ยากๆลาก
Yes, you must split the profit.
นี่แหละ
But there is more likely to be profit, and there will be more of you to carry more of it. You think about it, yes?
เรียบร้อย ดูสภาพเยินมาเลย โอ้
You are a true professional, Capitan.
You're through to your garage. You need me to bring you a ride? It's on the way.
จบแล้วครับ